มีคนถามว่าโหงวเฮ้งคนดวงตกดูอย่างไรนะคะซินแสขอให้นิยามเอาไว้อยู่ 4 อย่างนะคะ ลองสังเกตตามนี้ดูนะคะ ลักษณะโหงวเฮ้งของคนดวงตกนะ มักจะมีลักษณะแบบนี้หรือเกิดขึ้นพร้อมกัน 4 อย่างนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ฟ้ามืดนะคะ คนมืด ดินมืด แล้วก็สวรรค์มืดนะคะ ฟ้ามืดคืออะไรนะคะ ฟ้ามืดก็คือ 1 หน้าผากมักจะมีลักษณะจู่ๆนะคะ หมองคล้ำหรือแดงก่ำขึ้นมานะคะ ลักษณะหมองคล้ำก็คือลักษณะสีเหมือนน้ำขี้เถ้า หรือลักษณะสีดำคล้ำขึ้นมาเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน อันนี้บ่งบอกถึงนะคะ มีข่าวเคราะห์เข้ามาเรียกว่าฟ้ามืดนะคะ ต่อมาดินมืดนะคะ ดินคือธาตุดินนะคะ หรือคนมืดก็คือลักษณะของจมูกนั่นเองนะคะ จมูกคืออัตตาตัวตน คราใดที่อยู่ๆจมูกแดงก่ำหรือดำมืดขึ้นมาก็บ่งบอกคราวเคราะห์ขึ้นมา มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทางการเงิน หรือเกิดโรคร้ายเกิดขึ้น หรืออุบัติเหตุถึงชีวิตนะคะ เป็นสัญญาณเตือนจากโหงวเฮ้งหรือโชคชะตาค่ะ ต่อมานะคะคำว่าสวรรค์มืดหรือตำแหน่งของน้ำมืดหรือดินมืดนะคะ น้ำมืดก็คือตรงปากเนาะ อยู่ๆปากคล้ำดำม่วงขึ้นมา อันนี้คือคราเคราะห์จะเกิดขึ้นแล้ว ให้ระวังนะคะ พรากจากอายุอย่างเฉียบพลัน หรือจะมีอุบัติภัยทางการเงิน ถ้าบวกกับปากตกด้วยก็ให้ระวังเรื่องการเสียชีวิตนะคะ หรือการมีข่าวเคราะห์คดีความเกิดขึ้นนะคะ แต่จุดที่บ่งบอกว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะมีข่าวเคราะห์รุนแรง อาจจะแบบว่ามีโอกาสติดคุกนะคะ แพ้คดีนะคะ หรือมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติภัยกับชีวิตที่จะได้พรากจากอายุหรือใกล้สิ้นบุญนะคะ มักจะมี 3 สิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกันคือ 1 หูดำคล้ำนะคะ หูดำคล้ำเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเพราะหูถือว่าโชคสวรรค์นะคะ อยู่ๆหูดำคล้ำจะเกิดภัยหนัก หรืออาจจะเกิดคดีความเกิดขึ้น อันที่ 2 ฟ้ามืดแล้วก็มีลักษณะสีเทาๆ อันนี้ให้ระวังการพรากจากอายุหรือการสิ้นบุญนะคะ ต่อมาปากดำคล้ำ อันนี้ให้ระวังเจ็บป่วยหนัก แล้วก็บริเวณจมูกสีดำคล้ำหรือแดงก่ำขึ้นมานะคะ หรือสีผิดเพี้ยนขึ้นมาเนี่ย อันนี้คราวเคราะห์เริ่มถามหานะคะ แต่บางคนถามบอกว่า เอ้ยซินแสถ้าอยู่ๆแบบหน้าผากเกิดแดงแล้วเลือกขึ้นมานะคะ แดงแล้วเลือกขึ้นมา แดงก่ำขึ้นมากับจมูกแดงก่ำขึ้นมา อันเนี้ยให้ระวังอุบัติเหตุทางการงานนะคะ หรืออุบัติเหตุทางการเงินเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน วันนั้นอาจจะแบบว่าโดนรถชนเสียเงินซ่อมบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโหงวเฮ้งที่จะได้พรากจากอายุหรือมีคราวเคราะห์หนักก็คือจะเกิดความมืดทั้ง 4 อย่าง คือหน้าผากมืด จมูกมืด ปากมืด และหูมืด อันเนี้ยพึงพิจารณามหาพิจารณาตั้งสติให้ดีค่ะ ก็ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีซินแสขอเป็นกำลังใจนะคะ